ดินแดงเราก็ยังขายเหมือนเดิมนะตั้งแต่ตีห้าจนถึงสิบโมงเช้านะ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์จะเจอพี่ญาใช่ป่ะแต่ถ้าไม่เจอพี่ญาวันธรรมดาจะเจอไอ้เตี้ยเตี้ย
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะไอ้เตี้ยหัวโจกไป <laughs> ยังเปิดขายอยู่นะจ๊ะถึงไม่มีพี่ญาแล้วแต่ของพี่ญาจริงๆนะขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์
เอาให้สองกล่อง
วันจันทร์ไม่มาวันจันทร์หยุด ใช่นี่หนมไข่ตายายที่ถ่ายที่พี่ญาทำคลิปให้อ่ะ
มือไม่ถึง
ของจริง
อ่ะอ่ะสอง
ตากับยายตอนนี้ดังมากขายตั้งแต่ตีห้าจนถึงสิบโมง สองกล่อง
อันเดียวเหรอ
จ้าไป ไอ้เตี้ยหนมไข่มาอีกเตี้ยหนมไข่มาอีกโอ้ยหนมไข่ตายายขายดีฮะโอ้ย คนไหนอยากกินหนมไข่ตายายมากินที่ดินแดงได้นะตอนนี้มีขายแล้วหนมไข่ตายายขายโคตรดีเลยตากับยายน่าจะไม่ไหวแน่เลยตากับยายบอกว่าพอแล้วลูกเอ้ย <laughs> ตากับยายบอกว่าพอแล้วลูกเอ้ย
ก็หมดเลยนะ ไม่มีอะไรเติมแล้วนะ
ตาตาบอกหยอดไม่ไหวแล้วพอแล้วลูกเอ้ยวันละพันกล่องตาน่าจะปวดหลังแน่ๆเลย
เอาสองกล่อง
เอายี่สิบหนมไข่ตายาย
อันนี้ถุงนึงแล้วก็หนึ่ง
มากันเยอะๆนะเรายังขายอยู่นะลูกค้า ยังไม่ปิดคนไหนอยากกินเค้กไข่ลุงตากับยายพรุ่งนี้มาเอาได้เลยมีเยอะไป